สวัสดีครับ การอุทัยศรีนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ใช้รถในการรับส่งบุตรหลานของท่านนะครับ ก็จะมีปัญหาทำขนมทำนมทำอาหารต่างๆหกในรถ ปัญหาที่ตามมาก็คือมีกลิ่นอยู่ในห้องโดยสารนะครับกลิ่นบูดกลิ่นเน่าเสียของอาหารนะครับทำให้เวลาเราขับขี่รถเนี่ยมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ วันนี้นะครับด้านหลังผมก็อยู่กับรถ Mitsubishi pajero 1คันนะครับก็จะมีปัญหาตามที่ผมแจ้งไว้เลยนะครับวันนี้ผมก็จะพาไปดูว่าวิธีการแก้ไขของทางเราเนี่ย ทำยังไงนะครับทำแล้วได้ผลขนาดไหน ไปดูกันครับ
จากการสำรวจรถคันนี้นะครับ ก็จะพบว่ามีการทำแก้วกาแฟหกนะครับ เนื่องจาก การขับขี่นะครับ ลูกค้าแจ้งว่า 6 เป็น 10 แก้วนะครับ ก็เมื่อตัวน้ำที่เป็นเครื่องดื่มที่เป็นมีนมผสมเนี่ยครับเมื่อถึงเวลา ข้ามวันเนี่ยมันจะมีกลิ่นบูดนะครับ ประกอบกับว่าการใช้งานมาเบื้องต้นเนี่ยมีการไม่ได้ดูแลเรื่องความสะอาดมาด้วยนะครับ ก็รอบนี้เราก็จะคลีนให้หมดเลยนะครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับในการทำความสะอาด พรมภายในรถเบาะภายในรถนะครับ คือขั้นตอนการถอดประกอบต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างสำคัญมาก เพราะว่าจะทำให้รถเสียหายถ้าถอดไม่ถูกต้องนะครับ สำหรับ Mitsubishi pajero Sport รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถอดค่อนข้างยากมากนะครับ ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ก็ มันต้องมีหลักการที่ถูกต้องในการถอดนะครับ หลังจากที่เราถอดพรมออกมาแล้วนะครับ ก็ต้องทำการล้าง ฟอกทำความสะอาดตัวพื้นรถให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าจะมีพวกน้ำที่มีส่วนผสมของนมเข้าไปอยู่ตามซอกนะครับ เราก็จะทำความสะอาดที่ตัวรถให้เรียบร้อย
ก็ได้ชมกันไปแล้วนะครับกับวิธีการฟื้นฟูทั้งพรมทั้งเบาะภายในรถ Mitsubishi pajero นะครับหากท่านใดนะครับสนใจที่จะให้ทางเราดูแลเอารถเข้ามาให้เราประเมินได้ก่อนนะครับเพื่อจะนัดวันเข้าทำนะครับบางคันอาจจะทำเพียงเบาะบางคันอาจจะทำทั้งเบาะทั้งพรมนะครับก็อยากให้รถสะอาดสะอ้านเข้ามาให้เราดูแลได้นะครับวันนี้ก็ไปก่อนครับแล้วโอกาสหน้ามีคลิปดีๆจะพามาชมอีกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ